สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมคิงไซโคนะครับ วันนี้ผมหยิบยกคู่รายการ serie a อิตาลีนะครับ วันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 ลงเตะในเวลา 01:45 นาทีนะครับระหว่างลาซิโอจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเลชเช่นะครับ มาดูฟอร์มในลีกของลาซิโอในฤดูกาลนี้นะครับ อยู่อันดับที่ 3 มี 64 แต้ม แข่งไปแล้ว 34 นัด ชนะ 19 เสมอ 7 และแพ้ไป 8 นัดนะครับสถิติก็เล่นเป็นเจ้าบ้าน 17 นัดนี่ชนะ 10 นะครับ เสมอ 3 และแพ้ไป 4 นัด สกอร์วินที่ 58.8%นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลชเช่นะครับอยู่อันดับที่ 16 มี 31 แต้มแข่งไปแล้ว 34 นัด ชนะ 7 เสมอ 10 และแพ้ไป 17 นัดนะครับสถิติก็เล่นเป็นทีมเยือนนะครับ 17 นัดนี้ชนะ 4 นะครับ เสมอ 3 และแพ้ไป 10 นัด สกอร์ win rate อยู่ที่ 23.5%นะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของลาซิโอนะครับ เอาชนะไปได้ 2 ครั้งและแพ้ไป 3 ครั้ง นัดล่าสุดนี้บุกไปพ่ายให้กับเอซีมิลานด้วยสกอร์2-0นะครับ ส่วนทางฝั่งเลชเช่นะครับ 5 นัดล่าสุดนี้เอาชนะไปได้เพียง 1 นัดนะครับ และเสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 3 นัดเลยทีเดียว นัดล่าสุดนี้เปิดบ้านพ่ายกับเวโรนาด้วยสกอร์0-1นะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของคู่ที่พบกันทุกรายการนะครับ เป็นทางลาซิโอนะครับเอาชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอ 1 และแพ้ไป 2 ครั้ง นัดล่าสุดนี้พบกันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ เป็นทางเลชเช่นะครับเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอด้วยสกอร์2-1 เลยนะครับ ดูจากฟอร์มการเล่นของคู่ครับเจ้าบ้านลาซิโอช่วงหลังนี้ฟอร์มแผ่วลงไปเยอะนะครับ 5 เกมหลังสุดนี้ชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นร่วงจากรองจ่าฝูงหลังอันดับ 3 ของตารางในตอนนี้นะครับ หากพวกเขาหวังจะคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกนะครับ พวกเขาต้องเร่งเครื่องแล้วนะครับ ทางฝั่งทีมเยือนเลชเช่นี่ผลงานย่ำแย่ 5 เกมหลังสุดที่เก็บชัยชนะไปที่เพียงเกมเดียวนะครับ เรทเปิดราคาออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะครับ แนะนำอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เนื่องจากลาซิโอมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าระบบการเล่นที่ดีกว่านะครับ ต่างจากทางฝั่งเลชเช่นะครับที่เป็นบอลเปิดเกมรุกเข้าใส่แต่เกมรับนี่ละหลวมมากนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเข้าทางลาซิโอครับ ดังนั้นเกมนี้อยู่ฝั่งต่อมองว่ามีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับ วันนี้ผมขอเลือกไปที่เจ้าบ้านนะครับลาซิโอครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจวันที่มีคุณภาพนะครับทางเข้าใต้คอมเมนต์นะครับผมปักหมุดให้แล้วสำหรับวันนี้ผมคิงไซโค้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุข สวัสดีครับ